เอาใจลูกค้านะฮะที่ต้องการรถ Eco Car คันเล็กๆ ราคาไม่แพงปีใหม่ๆนะครับซึ่งรถปีใหม่ๆพวกนี้นะฮะจุดเด่นคือไม่ต้องซ่อมนะครับที่ผมเคยบอกหลายคลิปแล้วนะครับว่า อายุรถ 1 คันเนี่ยนะฮะสามารถอยู่ได้ถึง 20 ปีเลยนะครับซึ่งคันนี้รถปียังใหม่มากปี 2020 นะฮะคันนี้ผมได้มาไม่หลักหมื่นนะครับคันนี้ได้โครงสร้างเดิมทุกชิ้นทุกจุดนะครับไม่เคยทำสีสักชิ้นนะครับแล้วก็มีการแต่งล้อแม็กมาค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ผมได้มา happy จริงๆนะครับใครอยากได้นะออกรถใช้เงินแค่ 999 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนนะที่แบบว่าต้องการเดินทางจากบ้านไปที่ทำงานนะครับและยังใช้มอเตอร์ไซค์อยู่นะครับหรือบางคนนั่งรถสาธารณะนะครับรถคันนี้ตอบโจทย์นะครับและผมพาไปชมว่าคันนี้เจ๋งยังไงไปดูพร้อมกันครับไป นี่นะครับเป็น Suzuki Swift นะครับโอ้โหบอกเลยว่าสภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับคันนี้โอ้โหสวยจริงๆดูความเด่นของเขาสิฮะฟ้าเนี่ยนะฮะมันได้ความเด่นความสวยนะฮะสภาพบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมเจอสะเก็ดหินเจอร่องรอยตรงไหนผมจะบอกนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ไล่มายังไม่มีเลยนะครับแต่กล้องเข้ามาดูได้เลยครับ นี่มีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวจัดการให้นะครับไม่ต้องกังวล ล้อนะครับเป็นล้อที่เจ้าของเก่าเนี่ยมีการแต่งเพิ่มเติมมาให้นะฮะคันนี้เป็น ยางนะครับความกว้าง 195 ความหนา 55 นะครับ ขอบ 15 นะครับดอกยางนะฮะถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับคันนี้เรามีการฉีดพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับมีการติดสติกเกอร์มาสติกเกอร์ด้านล่างมีริ้วรอยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลมีรอยตรงนี้ นี่ครับตากล้องเข้ามาหน่อยครับ มีรอยตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับไม่ต้องกังวล นะครับ หัวน็อตนะครับเดิมอยู่นะครับ รถมือสองนะครับสำคัญที่สุดคือโครงสร้างนะครับอย่ามีเรื่องของชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังนะฮะนี่แผ่นเพจสวยนะครับ ไม่เคยมีรอยแกะนะครับดูตัวโครงสร้าง ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เม็ดอาร์คโอ้โห อยู่ตรงคมสวยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เราการันตีให้นี่ผมชอบ Suzuki Swift นิดนึงที่เปิดอยู่ด้านบนนะครับ บางคนไม่ทราบนะอยากจะเปิดตรงนี้หาไม่เจอด้านนี้นะฮะ มันดูให้ความสปอร์ตความเท่นะฮะ ด้านหลังก็ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึง นะครับอ๋อเม็ดอาร์คอยู่ตรงคมสวยนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะเซ็กซี่อ่ะมีริ้วรอยตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ อ่ะมาดูด้านหลังคือริ้วรอยพวกนี้นะครับเป็นริ้วรอยจากการแต่งเพิ่มทั้งนั้นนะฮะไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นริ้วรอยจากเนี่ย ตัวสีเดิมๆเนี่ยยังค่อนข้างสวยอยู่นะครับแต่จะมีริ้วรอยจากอุปกรณ์ที่ทางเจ้าของเก่าไปแต่งนะครับอย่างเช่นเนี่ยอันนี้คือท่อหลอกนะฮะไม่ใช่ท่อจริง2จุดนะครับแต่อันเนี้ย เจ้าของเก่ามีการเปลี่ยนท่อเดี๋ยวผมว่าเนี่ย มันไปชนเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะเอาออกนะ เดี๋ยว ลูกค้าลองสรุปมาให้ผมถ้าท่านจะเอาเนี่ยท่านอยากจะเก็บไว้ไหมหรืออยากจะออกเอาออกเดี๋ยวคุยกับผมนะครับเพราะว่า จริงๆอ่ะผมไม่อยากจะให้เขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์อะไรที่ไม่ได้มาตรฐานจากโรงงานอ่ะผมไม่อยากให้ติดเลยจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะว่าจะเก็บไว้ไหมหรืออยากให้ผมทำสีให้ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับไปต่อ สวยนะครับสีเดิมๆโรงงานครีบฉลามสวยนะครับหลังคาสวยสวยสวยริ้วรอยแทบไม่มีเลยอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับสีสวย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 หมดเลย สติกเกอร์สวยนะครับอ่ะมาดูภายในกันดีกว่า นี่ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับก็สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับ ในส่วนของตรงกลางเนี่ย โอ้โหติดเป็นจอ Android โอ้โหใหญ่ๆ touch screen นะครับจุใจเลย แล้วก็ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะฮะ ต้องบอกนะครับว่าตัว Swift เนี่ยทำเบาะออกมาค่อนข้างกว้าง ผมชอบมากเลยเพราะว่านี่ดูท่านมาดูตรงนี้นิดนึง นี่ นะครับตรงนี้มันจะกว้างกว่าปกติ แล้วก็นุ่มมาก นะฮะนุ่มมาก เนี่ยขับรถต่างจังหวัดนะฮะวิ่งไกลๆเนี่ยสบายเลย นะครับมีแอร์แบ็กคู่นะครับ บางรุ่นนะฮะจะให้แอร์แบ็กมาแค่ตัวเดียวแต่ Suzuki Swift ให้มาคู่เลยนะครับวัสดุตรงนี้เป็นพลาสติกหมดนะครับ พลาสติกหมดเลย นะครับอันนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับอันนี้ก็ เป็นพลาสติกนะครับก็เป็นลายสีเทาเนาะสีออกสีเทานะครับ two-tone ดำเทานะครับมีที่วางแก้วมีลำโพง นะครับเกียร์ก็ปกตินะครับ โดยรวมถือว่ากว้างมากนะครับถ้ามาดูด้านบนเนี่ย คนที่สูงสัก180 190ผมว่ายังอยู่ได้สบายนะครับนี่โอ้โหยัง เหลือเยอะมาก เหลือเยอะมากๆนะครับ อ้าวเครื่องยนต์ของตัว Suzuki Swift นี้นะครับจะอยู่ที่ 1,200 ซีซีนะครับถือว่าเป็นรถ Eco Car นะฮะประหยัดน้ำมันมากเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยลูกค้าเคยเล่าให้ผมฟังนะฮะจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ถังเดียวอยู่ เต็มถังก็ประมาณ 1,500 มั้งฮะ ประมาณนี้ นะครับเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอ้โหทุกท่านครับ ลองชมสิฮะ โครงสร้างนะครับสวยมาก หัวนงหัวน็อตไม่เคยมีรอยแกะนะครับแล้วก็บริเวณ ซัสซีนะครับ โครงสร้างคานด้านหน้าไม่เคยมีการชนมานะครับอันนี้ทีมช่างเราเนี่ยมีการทำความสะอาดมาแล้ว นะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยสะอาด นะฮะ บริเวณด้านล่างนะครับก็มีการเก็บงานอย่างเรียบร้อยนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะนี่คือ Swift เนี่ยเขาดูแลดีนะฮะ บางรุ่นนะฮะแผงด้านล่างเนี่ยไม่มี นะครับ นะแต่รุ่นนี้เขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเควันนี้นะครับใครดูมาถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะครับและอยากจะเป็นเจ้าของตัว Suzuki Swift ปี 2020 คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับนะครับวันนี้เราจัดโปรโมชั่น เต็มที่ให้กับลูกค้านะครับเอาจัดไปนะฮะแบตเตอรี่ นะครับผมเปลี่ยนให้ นะครับภาษีทั้งหมดผมต่อให้ นะครับ SET Zero จัดการให้ พ่นกันสนิมจัดการให้ นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ จัดให้ฮะ บริการฉุกเฉิน24ชั่วโมงจัดให้ฮะ รถไปเสียกลางทางนะฮะแบตเตอรี่หมดยางแตก นะครับ เหมือนเลขาส่วนตัวมาดูแลท่านหนึ่งที่ นะครับเอาจัดให้อย่างหนึ่งสำหรับใครที่ดูถึงคลิปนี้นะครับ นะฮะ นะครับ ให้ไปเลยนะฮะ อ่ะแค่บอกโค้ดเล่นๆว่าวันเกิดผมวันที่เท่าไหร่ผมเกิดวันที่17มาบอกนี้นะครับผมให้ประกันไปอีก1ปีชั้น2โอเคไหมลูกค้านะครับจัดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับใครอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้นะครับหรืออยากให้เราถ่ายในมุมมองอื่นๆนะครับที่ลูกค้าต้องการหรือว่าอยากจะมาดูรถของจริงนะฮะมาได้เลยเราอยู่เพชรเกษมอ้อมน้อย นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเกินไปอยู่ประมาณพุทธมณฑลสาย4นะครับลูกค้าสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับหรือจะ add ไลน์ก็ได้นะฮะ add ไลน์คามินนะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาเบอร์ก็ได้ 090 283 7569 นะครับแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมีการแปะนะครับเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ติดต่อได้นะครับ ใช้รถยนต์มือสองให้มีความสุขขอบคุณครับ